ครับ ข้อแรกครับมีสี่ step เท่านั้นเองข้อที่หนึ่งเป็น diamond ให้เร็วที่สุดครับ นะครับตัว D ตัวนี้ย่อมาจาก diamond S ก็คือ silver นะครับเป็น diamond silver silver เนื่องจากโครงสร้างของระบบแผนเราออกแบบมาให้ทุกคนมี มีสามรหัสหรือสามศูนย์ธุรกิจเพราะฉะนั้นโครงสร้างที่สวยที่สุดเราจะต้องเป็นหนึ่ง สองและสาม นะครับถ้าใครยังไม่พร้อมในทีเดียวก็อาจจะทำไมครับซื้อสินค้าเพื่อวางโครงสร้างไว้อย่างน้อยหนึ่งรายการ นะครับซื้อกาแฟห่อหนึ่งก็มีโครงสร้างซื้อปุ๋ยกระสอบหนึ่งก็มีโครงสร้างได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดต้องการเร็วต้องการไปไวแล้วถ้าท่านพร้อมเป็น diamond silver silver ครับรหัสที่หนึ่งเราเป็น diamond นะครับรหัสที่สองเป็น silver รหัสที่สามเป็น silver ข้อที่สองทำง่ายๆครับ นะครับไอเดียลองดูนะครับผมลุ้นคุณไอเดียอยู่เผื่อทำได้นะครับแล้วก็ลืมแสดงความยินดีนะครับคุณไอเดียเพิ่งไปออกรถมาใหม่นะครับยินดีด้วยนะครับ ผมเจอหน้าคุณไอเดียมาทำ พี ยู ถึงเดือนหรือยังครับเนี่ย
น่าจะยังไม่ถึงอะค่ะ
น่าจะยังไม่ถึงเดือนนะครับมาทำแป๊บเดียวออกรถใหม่แล้วยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยเลยนะครับแนะนำสี่ diamond ครับเขาบอกแม่ปูเดินยังไงลูกปูเดินแบบนั้นเราเริ่มต้นยังไงเราบอกเขาได้เต็มที่เลยวันนี้ตัวเราเป็น diamond แล้ว silver silver นะครับเสร็จปุ๊บเราไปชวนเพื่อนสี่คนครับ เป็น diamond สี่คนเหมือนกับเราเลยสี่สายงานบริษัทไม่กักนะครับวิธีการไม่ต้องไปทำ power leg ซ้ายขวาเรามีสี่สายท่านวางไปเลยเต็มที่เลยเพื่อรันงานตั้งแต่แรกและรับผลประโยชน์ให้เต็มที่นะครับเราไม่กักครับวันนี้ถ้าชวนเพื่อนมาเป็น diamond หนึ่งคนด้านซ้ายคนที่สองคนที่สามและคนที่สี่ แนะนำเพื่อนเป็น diamond silver silver เหมือนกับเรานี่แหละ นะครับ เราจะได้รายได้ค่าแนะนำเท่าไหร่ครับ
พันสอง
ตัวเลขตรงนี้หายไปตัวหนึ่งนะครับจริงๆแล้วค่าเฉพาะค่าแนะนำ หมื่นสองพัน นะครับศูนย์ศูนย์หนีไปเที่ยวตัวหนึ่งครับนะครับ กราฟิกผมอาจจะตาลายนะครับตรงเนี้ยแนะนำ diamond ที่หนึ่งนะครับได้หมื่นสองพันอ๋อ
ศูนย์หนึ่ง
อ๋อศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งโอเคถูกแล้วถูกแล้วคือศูนย์หนึ่งแนะนำศูนย์สอง
แนะนำตัวเอง
เป็น silver แนะนำตัวเองก็ได้นะครับได้พันสองนะครับศูนย์หนึ่งแนะนำตัวเองครับเป็น silver พันสองร้อยคะแนนก็ได้ค่าแนะนำพันสอง ศูนย์หนึ่งแนะนำศูนย์สามแนะนำตัวเองพันสองร้อยคะแนนก็ได้อีกพันสอง นะครับรวมแล้วเป็น สองพันสี่ร้อย ได้ balance ทีมนะครับได้ balance ทีม ไปหมื่น
หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ศูนย์หนึ่ง
ใช่ทั้งหมด
อ๋อมันรวมใช่ไหมครับมันเป็นรายได้รวมทั้งหมดนะครับเอารวมรายได้แล้วกันคิดรวมเลยเพราะฉะนั้นศูนย์สองแนะนำ diamond คนที่หนึ่ง diamond มี หมื่นสองพัน คะแนนก็รับอีก หมื่นสองพัน นะครับ ศูนย์สอง แนะนำ diamond ที่สองมีอีก หมื่นสองพัน ก็ได้อีก หมื่นสองพัน นะครับ ศูนย์สาม เช่นเดียวกันครับแนะนำ diamond ที่สาม diamond ที่สี่เฉพาะค่าแนะนำตรงนี้นะครับแล้วก็รวมกับวีสตองทั้งหมด นะครับรวมกันเลย ได้ไปทั้งหมดเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน แนะนำสี่ diamond ทำเหมือนเราครับคุณไอเดีย นะครับได้ เจ็ดหมื่นห้าพันช่วยเพื่อนครับข้อที่สาม
ถ้าเจอเจอหัวหน้าทีมเก่งลูกทีมก็เก่งอะเคยได้เงิน ที่เขาแนะนำมา
ช่วยเพื่อนครับเมื่อเราได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เราตัวเลขไปโชว์เพื่อนได้ไหมครับคุณไอเดีย
ได้ค่ะ
ทำงานเดือนแรกหรืออาจจะเจ็ดวันอาจจะสิบห้าวันแล้วแต่ความเร็วแต่ละคนไม่เท่ากันเอาสมุดบัญชีปรับให้เพื่อนดูตัวเลขในบัญชีว่าเนี่ยเข้าไปทำเดือนแรกได้มา เจ็ดหมื่นห้าพัน เพื่อนสี่คนนี้คิดว่าตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลยนะครับก็บอกเพื่อนว่าทำเหมือนกับเรา
เต้นเลย
ช่วยเพื่อนครับไปเป็นโค้ชไปเป็นผู้ให้ข้อมูลช่วยให้เขาแนะนำได้สี่คนเหมือนกับเราให้เพื่อนทำเหมือนเรานะครับแล้วก็แนะนำเพิ่ม หมายความว่าเอาไปซ้อนข้างล่างเพื่อสร้างความมั่นคงระยะยาวแต่ถ้าเราทำ step แรกได้ แค่เป็น diamond ให้เร็วที่สุดนะครับและแนะนำสี่ diamond รับไปแล้วครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับถ้าใครทำได้ก็รับไปตามนี้นะครับสูตรสำเร็จแบบสั้นๆง่ายๆนะครับที่เหลือมีหน้าที่พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราไป train ให้สี่คนเนี้ยเขาได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหมือนกับเรา นะครับและเราไม่ต้องคิดเลยครับว่าถ้าเจ็ดสี่คนเนี้ยได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหมือนกับเราเราจะได้กี่บาทนะครับคุณไอเดียขึ้นหลักแสนแน่นอนนะครับเอาปรบมือให้กับคุณไอเดียหน่อยครับ คนอื่นที่ไม่ได้ทักทาย ต้องขออภัยนะครับไม่ใช่ไม่อยากทักบางทีจำชื่อไม่ได้ นะครับเดี๋ยวทักแต่คุณไอเดียอย่างเดียวนะครับบางทีท่านมาใหม่ผมยังไม่รู้จักนะครับครับครับเชิญครับ นี่คือระบบง่ายๆของเรานะครับแล้วก็ โอ้ถ้าให้ข้อมูลตรงนี้ผมว่ามันจะนาน